สวัสดีค่ะ Risa พาเพลินมาแล้วค่ะ ตามเด็กๆมาทางนี้นะคะทุกคน เดี๋ยว Risa จะพาทุกคนไปเก็บมะม่วงนะคะ พอดีน้อง IQ กับน้องเฟสนะคะ อยากกินยำมะม่วงเนาะ น้องเฟสก็คือลูกของน้องสาวนะคะ ญาติกันนี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเก็บฟางของพี่ชายนะคะ ทุกคนเพิ่งทำเสร็จค่ะ ทำใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน ทำโรงเก็บฟางไว้นะคะ เห็นว่าจะซื้อรถอัดฟางนะคะ มาอัดฟางไว้ขายเนาะ แล้วก็จะมาพักฟางไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนที่เห็นอยู่นั่นก็คือฟาร์มหมูนะคะทุกคน ว้าว มะม่วงไม่สูงเลยนะคะ นี่ค่ะ ยื่นมือมาเก็บก็ถึงนะคะ เดี๋ยว Risa จะเก็บมะม่วงนี่แหละค่ะ น่าจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยเนาะ แต่ว่าลูกยังไม่ใหญ่มากนะคะ ก็กำลังเปรี้ยวๆพอดีเลยนะคะ ยังโตไม่เต็มที่นะคะ ยังไม่แก่เนาะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปยำให้เด็กๆกินกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยว Risa จะพาไปดูฟาร์มหมูก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปยำมะม่วงนะคะ จะพาชมฟาร์มหมูของคุณแม่กับพี่ชายนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านหลังฟาร์มหมูนะคะ ถังที่เห็นอยู่นี้ก็คือถังพักขี้หมูนะคะ ส่วนเวลาหมูอาบน้ำนะคะ น้ำก็จะไหลลงไปทางนี้ค่ะ จะมีสระน้ำนะคะ สำหรับคอกนี้นะคะ หมูจับไปแล้ว แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็โรยปูนขาวฆ่าเชื้อโรคนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะโรยปูนขาวพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ลงหมูเกือบทุกคอกนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เราจะลงแบบว่าไม่ให้แออัดมากนะคะ คอกละ 10 กว่าตัวประมาณนี้นะคะทุกคน เลี้ยงหมูเลี้ยงไม่นานนะคะ เลี้ยง 4 เดือนก็จับขายนะคะทุกคน ถ้าหมูมีราคาดีก็จะได้ตัวละ10,000 กว่าบาทนะคะ จะไม่ต่ำกว่าตัวละ10,000นะคะทุกคน ถ้าโตเต็มที่ เลี้ยงอาหารอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีน้ำเนาะให้ดูด แล้วก็จะมีอ่างให้หมูอาบน้ำด้วยนะคะทุกคน อยู่ในคอก มีทุกคอกนะคะ จะเป็นอ่างตื้นๆสำหรับหมูนอนอาบนอนเล่นนะคะ เมื่อเวลาหมูเขาขี้นะคะ ขี้เลอะๆตัวเลอะขี้เราก็จะล้างหมูนะคะ ล้างขี้หมูเนาะ อาบน้ำให้หมูนั่นเองนะคะ ทุกคนสังเกตนะ เวลาหมูขี้เขาจะขี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ในคอกเนาะ เขาจะไปขี้บริเวณเดียวกันเลยกองๆไว้นะคะ ส่วนฝั่งที่เขานอนเขาจะไม่มีขี้เลยค่ะ สังเกตดูได้นะคะ เขาจะมีการขี้ที่เป็นระเบียบมากๆเลยนะคะ เขาจะแบ่งโซนนะคะว่าโซนนี้สำหรับนอน โซนนั้นสำหรับไปขี้นะคะ ตรงที่เขานอนก็จะสะอาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูเล็กนะคะ ยังไม่โตมากนะคะ สงสัยจะหนาวนะคะ มานอนกองๆกัน น่าจะราวๆเกือบ100ตัวนะคะ ทุกคนถ้ารวมทั้งหมดเนาะ ก็หลายคอกอยู่นะคะ มีทั้งคอกใหม่คอกเก่านะคะ ก็เต็มเกือบทุกคอกนะคะ คอกละ10ตัว10กว่าตัวนะคะ ทุกคน เยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมฟาร์มหมูของคุณแม่นะคะ ของพี่ชายนะ ก็อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับฟาร์มเป็ดของ Risa ที่ Risa เลี้ยงนี่แหละค่ะ อยู่ในเนื้อที่12 ไร่นะคะ ฟาร์มหมูกับฟาร์มเป็ดก็จะอยู่เยื้องๆกันอยู่ใกล้กันนะคะ น่ารักมากค่ะทุกคนดูตัวนี้น่ารักมากเลย มีผมสีทองๆด้วยค่ะ ตัวด่างๆลายๆ นี่ค่ะทุกคน 4 เดือนก็จับขายนะคะ ก็จะมีพ่อค้ามาซื้อถึงบ้านนะคะ ทุกคนเป็นเขียงหมูอะค่ะ พ่อค้าจากเขียงหมูโดยตรงนะคะ มารับซื้อถึงบ้านเลยนะคะ กำลังนอนก็จะตกใจนะคะ แบบว่าเราเดินมาเขาก็ตกใจคนเขาก็จะกระโดดวิ่งหนีนะคะ คอกนี้ก็ว่างเนาะ ยังไม่ได้ลงหมู ส่วนคอกนี้ก็หมูเล็ก วิ่งหนีนะคะ ทุกคนตกใจค่ะ แม่ก็ถามอยู่ว่า Risa จะเลี้ยงหมูไหม คอกว่างๆก็มี แต่ว่า Risa ยังไม่พร้อมเลี้ยงนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงหมูเราต้องอาบน้ำหมูเกือบทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงแบบสะอาดนะคะ เมื่อมีขี้หมูเลอะตัวหมูเราก็ต้องล้างต้องอาบน้ำให้เนาะ ก็เลยยังไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ ก็เลยให้แฟนเลี้ยงแค่เป็ดไปก่อนนะคะ ให้ดูแลเป็ดไปก่อน ให้อาหารเป็ดเช้าเย็น แล้วก็ดูน้ำเป็ดนะคะ ทุกคน ก็ยังไม่ลงหมูเนาะ ยังไม่เลี้ยงหมู ที่เห็นกองนั้นก็เป็นอาหารนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยว Risa จะพาทุกคนกลับแล้วนะคะ ออกจากฟาร์มหมูกันดีกว่าเนาะ สูตรขี้หมูนานก็ไม่ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปยำมะม่วงให้เด็กๆทานกันนะคะ ส่วนคลิปยำมะม่วงนั้นเดี๋ยวจะลงให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนชมฟาร์มหมูเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมากันทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ